โอละนอ เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนสุขใจจริงล้น พอดอกคูณบานดอกจานก็หล่น เหลืองเต็มต้นอารามงามตา งามดังเมืองฟ้า อีสานบ้านเฮา
ที่มันให้แก่มันก่อน หน่อยสุดเนาะมันเกิดจะมาใส่มาแกะ เอามา
โอละนอ เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนแล้วอย่าลืมเลย บึงแก่นนครงดงามเหลือเอ่ย เคยชิดเชยฮักกันดุจเดืออย่าลืมอย่าลืมขอนแก่นบ้านเฮา
ต่อใส่น้ำไหม
ใส่สะอาดแล้วอ้าวใส่สิเบิดแล้ว ยังหมูแม่กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
เนี่ย
กินแล้วยังแต่อยากไปหาคนงานนั่นล่ะเอาคนงาน
โอ้ยนั่นเอ้ย
เนี่ยไอ้หยังล่ะ
อู้น่ะว่าตาเจ้าของดีโอ้
เออ
ยังดีอยู่
เอาไว้อยู่ติ จากคนละแม่อยู่หั่น
หึ
จากคนกับเจ้าไปจากคน
ถ่ายยัง
เมื่อละสี่ห้าห้าหกคน
ไปละ
นี่ครับแก้วอันนี้เป็นแก้ว
ไม่ไกลด้วยไม่ไกลด้วย บ่เอาใจต้องกันทั้งเบิดเลย
เออเอา
อาสัก
ให้แม่เราเฝ้า
อืม ปลา
รอบที่สองแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยอันเข้า2 เดือนละปลาจ้อยโอ้ยบ่เสียดาย
มาเอาอยู่บ้านยางกับป่าจ้อย
มาเอาอยู่บ้านหัวยางกับเพิ่นมักเองอยู่บ้านหัวยางอันนั้นพ่อเพิ่นมักนั่นอยู่2 เดือน
โอละนอ
หัวเข่าด้วยนะ นี่
เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนแล้วอย่าลืมเลย
เออแสดงว่าจากหัวเข่านี่
บึงแก่นนครงดงามเหลือเอ่ย
เด็กมานั่งเรียนแก้วหัว
เคยชิดเชยฮักกันดุจ
เฮ็ดอีกรอบบ่คุณแม่
ยังอยู่
ฮะ
เฮ็ดอีกรอบบ่ อีกรอบนึง
รอบนึงมันว่าแม่
เออบ่มีไว้แล้ว
บ้านนี้ลูกจนได้ไพ่ได้เคยเล่นนำผู้บ่าวพุ่นเด้
ครับ โอ้ยคนปานนั้นเนาะ เลย
ไปตามเฮือนตามซานบ่ให้ผัวจักอันก็ครอบว่าได้ลูกนำกันสามคนเนาะ
อืม อืม
เฮ็ดอันขายแล้วก็ไปเฮ็ดบ้านเช่าบ้านอันให้คนเช่า
โอ้
โอละนอ
แล้วบัดนี้บ่อยู่นำผัวอยู่
เมืองขอนแก่นฟังเสียง
บัดนี้แล่นหนี ผู้บ่าว
ผัวคนทางไหนล่ะ
แคนแล้วอย่าลืมเลย
มื้อละ 500 พุ่นเด้เนาะหมอ
บึงแก่นนครงดงามเหลือเอ่ย
เอาข้าวให้กิน
เคยชิดเชยฮักกันดุจเดืออย่าลืมอย่าลืมขอนแก่นบ้านเฮา
คันยามพ่อแจงว่าอย่าขายข้าปลาอย่าไว้ในให้นางก็ให้เฮา
มันข่อยตัวสิขายไปหยังว่าติ
อืม ไป
มันสิขาย
ก็บ่ผิดตาไว้มันเบิดแล้วมีหมู่กินว่าติ
คือหนักคือพี่บาดคืออันนั้นยายนี่เพิ่นเลี้ยงแม่บาด
ดูเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนนี่ทั้งด้ายทั้งสารพัดอย่างแม่นบ่ล่ะ นิดหน่อยเลย เบิดแล้ว เป็นเศษหน่อย
ส่วนเฒ่าพ่อใหญ่นั่นมาจากอุดสังพลอย เมื่อก่อนของเจ้าบอกว่า สังอุด เป็นอัมพฤกษ์คือกัน เป็นหลังผม เป็นหลังผม น่ะ ย่างเป็ดด้วยกันทั้งแขนทั้งขา
อ้าว เห็นอีกอยู่นะ
นี่อีกติ ใช่ละ
นี่ นี่
โอ้ จัก มันมองบ่เห็น พอดีตาก็ได้ พอตาซูมมาเลย
ตะปู
ปูติ โอ้ เดี๋ยวซูมมือเด้อ ปูเลยติ
นี่ตะปู ตะปู
เออ
เอาน้ำบ่เนี่ย เส้นขา ขนขา
ขนขา
แต่ที่ขนขาบ่แม่นเด้อ อยู่ข้างนอก บ่ได้อยู่ข้างใน เราไปแล้วนะ แต่แม่
แม่นบ่ เขาได้ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย จะก็ไปบังต้นไม้ให้ <laughs> ถึงต้นเสาพอดี
ก็ล้างแข้งล้างขา
ล้างแข้งล้างขา เตรียมตัวเดินทางกลับ
เตรียมตัวเดินทางกลับ ขอกอ ตอนนั้นได้เยอะ
แขน ขา
ถือว่าไม่ออกมากเท่าไหร่